สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบรถไฟนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟไสใหญ่นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 นะครับ กรุงนครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ ก็จะทำขบวนผ่านสถานีรถไฟไสใหญ่ในอีกสักครู่ครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือ รถด่วนขบวนที่ 86 นะครับ เป็นรถจาก GEA นะครับทำขบวน เดี๋ยวเรามา รอดูกันนะครับ รถในช่วง เทศกาลปีใหม่ว่าจะยาวแค่ไหนครับ หรือว่าจะสั้นเหมือนเดิม 8 คันนะครับ ก็วิ่งผ่านสถานีรถไฟสายใหญ่ไปแล้วนะครับ ก็จะไปจอดรับส่งผู้โดยสารอีกทีที่สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ